เอาละครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการลงโปรแกรม CSCD นะครับ CSCD เนี่ยอธิบายก่อนว่าก็คือโปรแกรมพระไตรปิฎกแต่มันจะเป็นเวอร์ชั่นเก่า มันเคยเป็นที่นิยมนะครับ แต่ว่าตอนนี้มัน ไม่มีใครนิยมใช้ เพราะว่ามันมีเวอร์ชันใหม่คือเวอร์ชัน4 เวอร์ชัน4 ก็ ใช้ยากกว่านิดหน่อย เพราะว่าต้องใช้อักษรโรมันนะครับ แต่ว่า ในโปรแกรม CSCD เวอร์ชัน3 อันเก่าเนี่ยครับ มันก็ ใช้ง่ายกว่านะครับ เดี๋ยวผมจะสอนวิธีลง CSCD ใน Windows 10 นะครับ ตอนแรกเราก็เอา ไฟล์มาก่อน นะ Copy เสร็จแล้วก็มาที่ Drive C อันนี้ชื่อโฟลเดอร์ไงก็ได้นะครับ ผมตั้งไว้ติปิฎกะง่ายๆ เพราะว่า เอาไว้เก็บไฟล์นะครับ แล้วก็วางไป สังเกตว่า ถ้าไม่มีคนใช้แล้วผมก็ ไม่รู้ว่าจะ เก็บไว้ทำไมครับ แต่ผมก็อยากจะให้ใช้ก็เลยเอามาลองมาให้ดูครับ แล้วก็ เดี๋ยวผมจะแนบไฟล์ไว้ข้างล่างนะครับ ตอนนี้เราก็จะ extract here extract ใช้นานเราจะไม่ตัดนะครับ จะสังเกตว่าตรงนี้มันมี setup ใช่ไหมครับ แต่ว่ามันไม่สามารถลงได้ ถ้าเราดับเบิลคลิกมันก็จะ cannot นะฮะแต่ว่าถ้า ลงด้วย admin มันก็จะ ไม่ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันจะมีวิธีลงก็คือไปที่โฟลเดอร์ตัวนี้ครับ โฟลเดอร์ CSCD นี้นะ แล้วก็ลงไปเรื่อยๆข้างล่าง ก็จะมี CSCD install CSCD inst.exe เนี่ยครับ ลองดับเบิลคลิกดูนะครับ มันก็จะยังไม่ได้นะครับ ยังไม่ได้ครับ แต่ว่าถ้าเรา รันด้วย admin รันด้วย admin ได้นะครับ ได้ ทีนี้ แล้วก็ next yes next No finish ผมจะหยุดไว้ก่อนนะครับ ใหม่ เอาละครับ กลับมาแล้วนะครับ เราก็ จะมาดูกันต่อ เมื่อกี้เราต้อง restart ใช่ไหมครับ พอเรา restart เนี่ย ผมมารีตรงนี้นะ แต่ว่า มันก็ไม่โอเค แต่เรา restart โดยปกติได้ครับ นี่คือเป็น มันต้องมากดหยุด มันก็เลยฮานิดหน่อยครับ ทีนี้เราไปดูที่ไฟล์กันนะครับ อันเนี้ยมันจะมีฟอนต์เนี่ยเราจะไปดูที่โปรแกรมกันก่อนนะครับ CSCD อยู่ในโฟลเดอร์ CSCD นะ ถ้าเราเปิดมาปุ๊บ เป็นไง ไม่ได้ใช่ไหมครับ เปิดโปรแกรมไม่ได้ ปกติมันต้องใช้ CD ใช่ไหมครับ แต่ว่าเราจะลงกันแบบไม่ใช้ CD นะครับ เราจะลงกันแบบไม่ใช้ CD แล้วก็ไปที่ โฟลเดอร์ติปิฎกะที่เราลงไว้ครับ ไปหาโฟลเดอร์ CSCD นี้นะครับ แล้วก็ ดับเบิลคลิก ก็ Ctrl A Ctrl C ครับ เพื่อจะ Copy ไฟล์ทั้งหมดมานะครับ แล้วเราก็ไปที่ โฟลเดอร์ CSCD ด้านบนนี้นะครับ แล้วเราก็วาง แป๊บหนึ่งนะครับ คิดว่าไม่ใช้เวลาไม่นาน เราก็รอกันได้ ไม่น่าจะยากอะไร พอเราทำอย่างนี้แล้วเนี่ย เราก็จะเปิดได้โดยที่ไม่ต้องใช้ CD ครับ เราจะ เปิดได้โดยที่ไม่ต้องใช้ CD แล้วจากนั้นเราก็ มาลงฟอนต์กัน เดี๋ยวเราจะเปิดดูโปรแกรมที่ไม่มีฟอนต์ให้ดูก่อนนะครับ มันก็ ทำได้นานแล้ว แต่ว่าไม่ได้เอามาโชว์ให้ดู เพราะว่า คิดว่าคงไม่มีคนใช้แล้ว <laughs> แต่ไหนๆก็ นะครับ เราก็จะเปิดโปรแกรมกันด้วยตัวนี้ CSCD EXE เปิดได้ เห็นไหม ฟอนต์มันเสียใช่ไหมครับ เรา เข้าไปมันก็จะอ่านไม่ออกครับ เราก็จะกลับไปที่ โฟลเดอร์ อันแรกติปิฎกะ ฟอนต์นะครับ แล้วก็เราจะลงทีเดียวหมดเลย ปกติเราใช้วิธียากๆหน่อยก็ต้อง เปิดทีละอันแล้วก็ install ใช่ไหมครับ แต่ว่า เดี๋ยวนี้เราไวครับ Windows โอเคมาก ทำอย่างนี้ได้นะครับ พอเรา copy เสร็จเราลองไปเปิดโปรแกรมดู เราไปเปิดโปรแกรมดู เราก็จะพบว่า ปุ๊บ โปรแกรม อักษรไทย เดี๋ยวเช็ค อ่านได้ทุกตัวนะครับ มันไม่มีปัญหาสำหรับ Windows 10 สมัยนี้ แล้วก็ไปที่ ถ้าใครมีปัญหาเราก็ไปเปลี่ยน region เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ทวีปอะครับ ให้เป็นประเทศไทย เปลี่ยนค่าในการตั้งค่าภาษาให้เป็นประเทศไทย ที่ใน Control Panel นะครับ แล้วก็มันก็จะอ่านออกหมดนะครับ นี่เราเช็ค Search ดิ Search ก็เห็นหมดนะครับ Key Help จะมีวิธีใช้อย่างหนึ่งก็คือ ตอนนี้ดอเด็กมันเป็นตอเต่า เราต้องดูว่าถ้าเราใช้ภาษาไทย มันถึงจะเห็น ถ้าเราใช้ภาษาอังกฤษ มันก็จะไม่เห็นนะครับ เพราะว่าเราใช้ภาษาไทยอยู่ นะครับ แล้วก็ ปัญหาของการใช้อีกอย่างหนึ่งที่น่าจะต้องเรียนรู้กันไปก็คือ พอเราเปิดทีฆนิกาย หรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งในเล่มนี้ครับ แล้วเราเลื่อน ปึ๊บ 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 มันก็จะ ดับนะครับ วิธีใช้ตรงนี้เราจะแก้ปัญหาด้วยการ ปรับ resolution ให้มันเป็น 640 480 ซึ่งมันเป็นโปรแกรมเก่ามากครับ มันก็เลยต้องปรับขนาดนี้นะครับ เดี๋ยว แล้วก็กดตั้งค่าไป เราก็จะเริ่มใช้ โอเค เสียงอะไร เสียงขวด ไหลไปไหลมา โอเค แล้วก็เปิดมาอีกที รันแอดมิน ไม่ต้องแอดมินก็ได้ครับ นี่ เล่นๆ มันก็จะใหญ่มากเลย จอใหญ่มากเลย เทวนาคี ไทยฮะ เสร็จแล้ว เอาละครับ จริงๆ เสร็จแล้วแค่นี้ แต่ว่าเราก็ไหนๆก็ทำแล้ว เราก็ทำให้มันง่ายใช่ไหมครับ แล้วก็ pin to taskbar ถ้าทำให้มันง่าย เปิดได้ ใช้ได้ เสิร์ชได้ โอเค ดูได้ เลื่อน ไม่มีดับ ไม่มีติดขัดอะไร ก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็จบสำหรับคลิปนี้นะครับ เซฟ